นอกจากฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม นอกจากเซนส์ฟุตบอลที่ต้องมี อีกหนึ่งสิ่งที่คุณจะขาดไปไม่ได้ หากอยากจะเติบโตไปเป็นนักฟุตบอลที่ดีและยอดเยี่ยมในอนาคต นั่นคือเรื่องของทัศนคติครับ โดยช้างฟุตบอลโมเมนต์ในคลิปนี้ เราเลยถือโอกาสหยิบยกเคสตัวอย่างที่น่าจะเห็นภาพ และเข้าใจได้ง่ายของค็อบบี้ เมนู นักฟุตบอลจากสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มาเป็นเคสตัวอย่าง หรือสะท้อนมุมมอง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ที่มีฝันอยากจะโตไปเป็นนักฟุตบอลในอนาคตเลยครับ ค็อบบี้ เมนู เป็นเด็กในสังกัดของทัพปีศาจแดงที่ไต่เต้าขึ้นมาจากทีมในชุดเยาวชน และได้แจ้งเกิดเต็มตัวในยุคของกุนซือชาวดัตช์อย่างเอริก เทนฮาก เขาคว้าโอกาสตรงหน้าได้อย่างคุ้มค่าที่สุดในช่วงระยะเวลาแรก มิดฟิลด์ผิวสีมือคนนี้ ค่อยๆสอดแทรกขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ จนสามารถเป็นหนึ่งในขุนพลตัวหลัก พาทีมคว้าแชมป์จนกระทั่งต่อยอดขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษได้สำเร็จครับ เรียกได้ว่าเขากำลังก้าวข้ามคำว่าดาวรุ่ง พิสูจน์ตัวเอง และก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพได้อย่างสง่าผ่าเผย แต่ทว่าโชคชะตากลับเล่นตลกกับเจ้าตัวครับ เมื่อนายใหญ่อย่างเอริก เทนฮากได้ถูกไล่ตะเพิดออกไป และถูกแทนที่ด้วยรูเบน อโมริม กุนซือที่มีแผนการเล่นที่เป็นแบบฉบับของตัวเอง แต่ทว่าแผนการเล่นที่ว่ามานั้น มันกลับไปกันไม่ค่อยได้กับผู้เล่นสไตล์ของค็อบบี้ เมนูครับ มีหนำซ้ำ กุนซือยังเคยเอ่ยปากอีกว่าคู่แข่งในการเบียดแย่งตำแหน่งของเมนู นั่นคือบรูโน่ ซึ่งเป็นกัปตันทีมครับ โอ้โห จากดาวเตะที่ถูกคาดหวังว่าจะขึ้นมาเป็นแกนหลักให้กับทีม แต่สถานการณ์ณตอนนั้น มันแทบไม่ต่างอะไรเลยกับคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับ ค็อบบี้ เมนู แทบไม่ได้รับโอกาสในการลงสนาม พอเกมที่ได้โอกาสลงก็ดันเป็นเกมที่ต้องแพ้ให้กับกิมสบี้ ร่วงตกรอบบอลถ้วยแบบไกโฮ โอกาสก็น้อยอยู่แล้ว นี่มาตกรอบรายการเล่นก็น้อยลงไปอีก มันไปกันใหญ่จริงๆครับ สำหรับสถานการณ์ของเจ้าตัว ในวัยเพียง ยี่สิบ ปี กับนักเตะที่ผ่านการลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศมาแล้ว ทั้งในนามสโมสรและทีมชาติ จริงๆมันแทบไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วครับ เส้นทางมันกำลังเสมือนกราฟที่กำลังพุ่งขึ้น แต่ทว่าจู่ๆก็มาถูกลดบทบาท และต้องมานั่งดูเพื่อนเล่นอยู่ที่มานั่งสำรอง มันไม่ง่ายเลยจริงๆ กับเด็กวัยกำลังกัดมันที่ต้องรับมือให้ได้ครับ ในสถานการณ์คล้ายๆกันกับเด็กในวัยใกล้เคียงกัน มีให้เห็นเยอะแยะในโลกของฟุตบอลครับ ที่บางคนอาจจะปฏิบัติตัวในเชิงลบและไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เพื่อแสดงออกว่าเขาไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเอง เริ่มต่อต้านสโมสรบ้าง มีอีโก้บ้าง หรือใช้โซเชียลเป็นตัวระบายหรือกดดันทีม เพื่อให้เป็นกระแสต่างๆนานา แต่ทว่าสิ่งที่ค็อบบี้ เมนูทำมันต่างออกไปครับ จริงอยู่ว่าคนรอบตัวอาจจะทำอะไรแบบไม่ยั้งคิดไปบ้าง แต่นั่นไม่ใช่เจ้าตัวครับ ตัวเขาเองยังคงก้มหน้าก้มตาทำงาน ฝึกซ้อมอย่างตั้งใจ และแม้จะไม่ได้ลงเล่น แต่ก็ยังรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตพร้อมอยู่เสมอ เพื่อรอคอยโอกาส และหากวันนั้นมาถึง เมื่อสายลมเปลี่ยนทิศอีกครั้ง เมื่อรูเบน อโมริม กุนซือที่แทบไม่ใช้งานเขาเลย ได้หลุดออกจากตำแหน่ง และเป็นดาเรน เฟลตเชอร์ และไมเคิล คาริก ที่เข้ามารับไม้ต่อในการคุมทีม ชื่อของค็อบบี้ เมนูก็เลยได้กลับมาอยู่ในทีมชีต สิบเอ็ด ตัวจริงอีกครั้งครับ และนั่นก็คือเซอร์ไพรส์ล่าสุดที่แฟนๆผีแดงก็ได้แต่ร้องว้าวและต่างก็ประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นเลยครับ เมื่อนักเตะที่เรียกได้ว่าถูกดองมานับครึ่งปี แต่ทว่าพอได้รับโอกาสเขายังคงเป็นคนเดิมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยนไปครับ มีหนำซ้ำยังถูกฟ้องด้วยตัวเลขสถิติต่างๆมากมายหลังเกมครับ โดยเฉพาะฟอร์มในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยผลงานดังกล่าวมันทำให้ใครหลายคนอดอมยิ้มไม่ได้จริงๆครับ จากเรื่องราวข้างต้นของค็อบบี้ เมนูคืออีกหนึ่งเคสที่สะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของการเติบโตไปเป็นนักฟุตบอลที่ดีให้กับน้องๆได้เลยครับ แน่นอนว่าทุกสายงานทุกอาชีพต่างก็มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีครับ ยิ่งถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงวัยที่อายุยังน้อยๆ หากไม่มีการจัดการทางความคิดและทิศทางของอารมณ์และรับมือให้ดีโฟกัสไม่ถูกจุด ผลลัพธ์มันอาจจะต่างกันไปคนละด้านและส่งผลอนาคตที่ต่างกันคนละขั้วได้เลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งเคสตัวอย่างที่เรานำมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในบ้านเรานะครับ หากอยากจะเป็นนักฟุตบอลตัวอย่างดีๆมีให้เห็นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คิกออฟ และช้างฟุตบอลโมเมนต์หน่อยนะครับ